ท่านรองผู้อำนวยการวิทิตา ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระ ท่านสมาชิก สตรีบุรุษที่เคารพรักทุกๆท่านคะดิฉันพยายามกลั้นใจไว้ไม่พูดว่าผู้สูงอายุนะคะ เพราะถือว่าพวกเรานั้นเรียกได้ว่าเป็นคนร่วม Gen X ด้วยกันค่ะ ก็คือวันนี้ค่ะ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบกับท่านเพื่อนๆสมาชิกร่วมรุ่นกันนะคะ เราเรียกว่าเราเป็นสาวยุค Gen X แล้วกันนะคะ คงต้องเรียนว่า ทุกครั้งที่มาร่วมประชุมกับทุกๆท่านนะคะก็อาจจะมาอย่างไม่พร้อมเพรียงเท่าวันนี้ เพราะวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันรับศักราชใหม่นะคะ ปีใหม่ของเราปีพ.ศ. 2566 ถูกไหมคะ แล้วเมื่อสักครู่เราก็ตั้งโครงการกันไว้ชัดเจนแล้วค่ะว่า ก้าวรุ่งปีใหม่ใฝ่ใจ ก้าวรับปีใหม่ใฝ่ใจผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เป็นมอตโต้ของงานของเราในวันนี้ และทุกท่านก็ยังดูสดชื่นมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์สมพลนี่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับดิฉันมานาน แต่ท่านนี่รุ่นลือชัยนฤนาถ <laughs> นะคะ ของดิฉันนี่รุ่นนวรัตน์ยุคตนันท์ค่ะ <laughs> มีหลายท่านจะรุ่นสมบัติอรัญญาเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างเงี้ยก็จะแบ่งรุ่นกันไปนะคะ แล้วถัดจากรุ่นดิฉันไปก็จะเป็นรุ่นของแอนทองประสมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรารวมกันหลายรุ่นแต่เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะว่าเราก็ยังเป็นทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลที่ทำงานให้กับแผ่นดินให้กับบ้านเมืองมาเป็นระยะเวลายาวนาน ทุกๆท่านค่ะล้วนทำคุณงามความดีมาตลอดระยะเวลาของชีวิต อาจารย์สมพลไม่น่าเชื่อดิฉันจับมืออาจารย์สมพลบอกว่าอาจารย์อาจารย์อย่างนุ่มเพอนี่อายุเท่าไรแล้วปีนี้ อาจารย์บอกว่าใครรู้ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่คะ ดูประมาณนั้นนะ แต่จริงๆอ่ะอายุเท่าท่านชวนหลีกภัยเลย84ไม่เหรอ หรือว่าอ่อนลืมนับท่านชวนก็ไม่รู้ก็หยุดอายุท่านไว้แค่84แต่ว่าท่านอาจารย์สมพลเรา84อ่ะพวกเราปรบมือให้อาจารย์สมพลหน่อยค่ะ วันนี้มีใครอายุมากกว่า84มีไหมคะ ไหนใครอายุเท่าไหร่คะ คะ87 87ใครมีเยอะกว่า87ไหมเอาของขวัญให้เลยอายุ87 84นี่ทำตามท่านรองผู้อำนวยการบอกนะคะว่าทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลานะ ออกมาพบปะเพื่อนมีใครมากกว่า87มีไหมคะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่86เอา86ค่ะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย86ค่ะ มีใครมากกว่า86มีไหมคะ มี90ไหมที่นั่งอยู่ในที่นี้ อ๋อใช้ได้สูงสุดคือ86นะคะปีนี้ แต่ว่าต้นแบบของคนผู้สูงอายุที่ดิฉันคิดว่าใช่เลยเนี่ยคือท่านชวนหลีกภัยเนาะใครจะนึกว่าคนอายุ80กว่าประมาณนั้นแล้วแต่ยังครองสติสัมปชัญญะทุกอย่างแล้วก็ทำภารกิจให้กับบ้านเมืองได้อย่างเข้มแข็งนะคะคุมสสทั้งสภาได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราก็ไปดูว่ากลยุทธ์ของการครองตนครองใจตัวเองอะค่ะให้กลายมาเป็นปูชนียบุคคลที่อายุ เยอะๆได้อย่างเข้มแข็ง เพราะอย่างที่ท่านรองผู้อำนวยการมุทิตาบอกค่ะ ว่าชัดเจนแล้วนะคะ อย่างที่อ๋อยเคยเรียนหลายๆท่านนะคะนะว่านับจากนี้ต่อไปอะค่ะ โครงสร้างของสังคมของประเทศไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ จะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน นั่นก็จะคือมีคนที่เป็นผู้สูงอายุอะค่ะ ตั้งแต่อายุ 60 ปีเอาถ้าเอาเลทของราชการ ก็คือคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปจนกระทั่งตายเนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีจำนวนสูงขึ้น จนเรียกได้ว่าเป็น complete age society คือเป็นสังคมของผู้สูงอายุที่สมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วปี 2565 จริงมันเริ่ม 64 แต่เราเจอโควิดไปอยู่เราก็เลยไม่นับเอาข้ามมาเป็นปี 2565 นะคะนะ และ อัตราการเกิด อันนี้สำคัญนะคะ อัตราการเกิดของเด็กๆที่เกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยของโครงสร้างสังคมคือเกิดน้อยกว่าตาย อันนี้ก็จะมีนัยยะสำคัญของการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตนะคะ และนอกจากนั้นเด็กๆที่เกิดมาอายุสักประมาณ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันนี้สัก 10 ขวบ กลายเป็นเด็กซึ่งเกิดมาโดยอาจจะพ่อแม่คือ คนทำงาน คนมีสตางค์หน่อย คนที่พร้อมหน่อยจะเกิดลูกน้อยถูกไหม รุ่นลูกเราไม่ยอมมีลูกเลยด้วยซ้ำถูกไหมคะ แต่คนที่ พ่อแม่ยังไม่พร้อมแต่จะเกิดเยอะเนอะไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้ตอนพัฒนาเด็กรุ่นนี้ก็จะต้องใช้สรรพกำลังของประเทศเนี่ย เข้าไปเกื้อหนุน เพราะมิฉะนั้นเด็กเหล่านี้จะโตขึ้นมาจะรับไม้ต่อจากพวกเราไม่ทัน วันนี้โครงสร้างของสังคมเรากลายเป็นทรงระฆังคว่ำอะค่ะ ระฆังคว่ำไม่ใช่ทรงพีระมิด เมื่อก่อนคนแก่จะอยู่ข้างบนถูกไหมก็อยู่ยอดนิดนึง คนทำงานก็จะกว้างหน่อย เด็กเกิดก็รองลงมาอย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้ไม่แล้วกลับกลายเป็นทรงระฆังคว่ำคือพวกเราเยอะ เนอะไหมคะ คนทำงานก็น้อยลง ยิ่งเด็กเกิดยิ่งน้อยกลายเป็นทรงระฆังคว่ำซึ่งน่ากลัวไหมน่ากลัวค่ะ อีก 20 ปีข้างหน้าโครงสร้างของสังคมประเทศไทยจะเปลี่ยนไปและจะเป็นปัญหาของประเทศต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา ต้องทำหน้าที่ของพลเมืองที่ดีค่ะนะคะ ก็คือ วันนี้เรานั่งด้วยกันนะคะ และเราต้องมีสัญญาใจกันค่ะว่า รุ่นนี้นะ รุ่นนวรัตน์นิทุนันเนี่ยได้ หรือว่ารุ่นสมบัติเมธานีอรัญญานามวงพอยังได้ ต้องสัญญาใจกันค่ะว่าเราจะตั้งใจในปี 2566 นะคะว่าเราจะไม่ แก่ เราจะไม่ตายกันก่อนอายุ 75 นะ เราจะไม่แก่แล้วเราจะไม่ตายกันจนกระทั่งอายุ 75 เพราะเราต้อง fit and firm แบบนี้ค่ะ ต้องทำงานแล้วก็ช่วยกันเป็นอะไรนะคะแรงขับเคลื่อนประเทศของเราต่อไป คนที่อายุน้อยกว่าเรานั่นโอเคอยู่แล้วอะนะคะ เราก็หวังพึ่งพวกคุณ เพราะพวกคุณจะอยู่ใน Gen X โทษอยู่ใน Gen Y Gen Y คือพระเอกนางเอกของประเทศนะคะ เพราะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ มีกำลัง มีความรู้ มีทุกอย่าง จะเป็นหน่วยกล้าตายหน่วยแรก เป็นพระเอกนางเอกให้เรา พวกเรานี่เป็นผู้กำกับการแสดงกันนะ เป็นผู้อำนวยการสร้าง แต่เราก็ทิ้งไม่ได้ ถูกไหมคะ ส่วนเด็กๆนั้นเราก็จะจูงมือเข้าไปพร้อมๆกัน อย่างเงี้ยมันก็จะไปได้ ทั้งรุ่น Gen X Gen Y และ Gen Z นึกออกไหมคะ วันนี้ประเทศเราจะขับเคลื่อนไปได้ยากมาก ถ้าเราไม่จับมือกันให้แน่นทั้ง3วัยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันปีใหม่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกือบจะเรียกว่าวันนี้วันที่9ถูกไหมคะ แล้ว10แล้วอ่ะ10 มกราคมค่ะ ก็ยังไม่เป็นไรค่ะ เป็น 10 วันแรกของต้นปี 2566 นะคะอ่อนอยากจะฝากข้อคิด เพราะว่าพูดเรื่องผู้สูงอายุกับพวกเรามาค่อนข้างเยอะ จนในที่สุดป้าแตนก็บอกว่ามาเป็นที่ปรึกษาของชมรมผู้สูงอายุของโรงพยาบาลวชิระกันไหม เพราะเห็นตั้งแต่ยังอ้อๆอะค่ะ ตั้งแต่ท่านสมพลยังหนุ่มอ่อนตั้งแต่อายุ 30 ปี ก็วนเวียนอยู่กับผู้สูงอายุโรงพยาบาลวชิระ จนวันนั้นในปี 2535 ก็ bye bye เดินล่วงหน้าเดินทางล่วงหน้าไปกันเยอะมากแล้วนะคะ จนกระทั่งมาถึงรุ่นป้าแตนก็เลยวันนี้ก็อุปโลกตัวเองแล้วค่ะว่าเอาไหนๆก็ไหนๆเพราะเลข6มันมาแล้วจริงๆ <laughs> ก็เลยมาอยู่ในชมรมของผู้สูงอายุของโรงพยาบาลวชิระด้วยความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอด แต่อ่อนก็มาย้ำในเรื่องของความ รับผิดชอบในภารกิจของพวกเราอย่ายอมแพ้นะคะ เราก็ต้องเป็นพลเมืองที่ดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองไปได้ ไม่มีใครแก่อ่อนอยากจะฝากไว้นะคะ ไม่มีใครแก่เกินกว่าที่จะตั้งเป้าหมายของชีวิตเลยนะคะ ชีวิตเปลี่ยนเมื่อเขียนเป้าอ่อนบอกเด็กๆ บอกวัยรุ่น และมาบอกพวกเพื่อนร่วมรุ่นกันค่ะว่า อย่ายอมแพ้ค่ะ หมายความว่าจงตั้งเป้าหมายในชีวิต อย่าปล่อยชีวิตไปวันๆนึกออกไหมคะ วันนี้ค่ะ เสร็จแล้วคืนนี้ก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์เรียบร้อย ลองมานั่งคิดดูสิคะว่าปี 2566 เราจะตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราอย่างไร